เห็ดหลินเจอหลินเจอหลินเจอเป็นสมุนไพรจีนที่มีมานานกว่า สองพัน ปีแล้ว วันนี้นะฮะผมจะเอามาทำเมนูง่ายๆกับเมนูนี้เลยครับข้าวต้มกุ้งเห็ดหลินเจอ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าใส่ข้าวหอมมะลิก่อนเลยเครื่องปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเกลือป่นผงปรุงรสไก่รากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดอันนี้โขกรวมกัน เห็ดหอมสด เติมน้ำต้มเห็ดหลินจือที่สเกลข้าวต้มขีดที่ หนึ่งจุดห้า ครับ กดปุ่มโปรแกรมข้าวต้มนะครับแล้วก็ทิ้งไว้อีก สี่สิบ นาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่กุ้งกันนะครับ หลังจากครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับเราก็นำกุ้งใส่ลงไปนะครับ ไฟขึ้นที่ปุ่มวอร์มแล้วนะครับแสดงว่าสุกแล้วแน่นอน ขึ้นช่ายต้นหอมซอยโรยเข้าไปนะครับกระเทียมเจียวหอมๆ ไม่น่าเชื่อว่าน้ำเห็ดหลินเจอเนี่ย พอเอามาทำเป็นข้าวต้มเนี่ยนะฮะมันหอมมากเลยนะครับและเชื่อไหมครับว่าข้าวเนี่ยมันนุ่มๆถึงขนาดที่เรียกว่าคนแก่เอาเหงือกเคี้ยวยังได้เลยนะครับน้ำเห็ดหลินจือเนี่ยผมเพิ่งเอามาทำเป็นข้าวต้มเป็นครั้งแรกเลยนะฮะหม้อนี้เนี่ยมัน work จริงๆเลยนะครับกับเมนูนี้นะครับข้าวต้มกุ้ง เห็ดหลินเจอหลินเจอหลินเจอ